เทศกาลวันฮาโลวีน ที่จัดขึ้นทุกๆวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี เป็นอีกเทศกาลหนึ่งของชาวตะวันตก ที่แพร่หลายพอสมควรในเมืองไทย แต่ส่วนใหญ่มักจะรู้จักกันในนามของวันปล่อยผี แต่รายละเอียดลึกๆ และที่มาที่ไปของวันนี้ไม่ค่อยมีใครทราบ แต่เราจะทำวันฮาโลวีนปีนี้ของคุณ ให้หลอนได้อย่างมีรายละเอียด จริงๆ แล้วรากศัพท์ที่มาของคำว่าฮาโลวีนนั้น เพี้ยนมาจากคำว่า All Hallows Eve ก็คือคืนก่อนวัน All Hallow Day นั่นเอง ซึ่งเป็นวันที่เหล่าศาสนิกชนจะมาปฏิบัติศาสนกิจเพื่อระลึกถึงนักบุญต่างๆ แล้วมันมาเกี่ยวกับเรื่องผีผีสางๆได้ยังไง คาดว่าน่าจะมาจากตำนานที่มีมากกว่า 2,000 ปีครับ จากความเชื่อของชาวเซลติก ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองตอนเหนือของยุโรประบุเอาไว้ว่าช่วงเวลาดังกล่าว ถือเป็นเทศกาลบูชาเทพเจ้าแห่งความตาย ก่อนจะเข้าสู่ฤดูหนาว โดยจะนำเหล้าและอาหารออกมาวางนอกบ้าน เพื่อให้เทพเจ้าแห่งความตายได้ดื่มกิน แต่บ้างก็ว่าวันที่ 31 ตุลาคม เป็นวันปล่อยผี คงคล้ายๆกับวันทำบุญเดือน10ของไทยนั่นเอง ในวันปล่อยผีนี้เหล่าวิญญาณจะกลับมายังโลกมนุษย์ เพื่อเข้าสิงร่างของคนที่มีชีวิตอยู่ ชาวบ้านที่กลัวว่าจะถูกวิญญาณเข้าสิง ก็จะทำการดับเตาไฟในบ้าน เพื่อบ้านจะได้หนาวเย็น วิญญาณจะได้ไม่เข้ามา และต่อจากนั้นก็จะออกไปรวมตัวกันก่อกองไฟ เพื่อให้วิญญาณกลัว นอกจากนี้ยังแต่งตัวให้เหมือนผี เดินขบวนส่งเสียงร้องไปรอบๆหมู่บ้าน เพื่อให้วิญญาณเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพวกเดียวกันนั่นเอง ถ้าพูดถึงวันฮาโลวีนแล้ว สัญลักษณ์ที่ลอยเข้ามาในห้วงความคิดของทุกคน นอกจากการแต่งตัวแฟนซีเป็นผีแล้วล่ะก็ ฟักทองก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ติดอันดับโลโก้ประจำเทศกาล ฟักทองนี้ก็มีที่มาจากสิ่งที่เรียกว่า Jack O'Lantern นั่นเอง จริงๆแล้วแจ็คนั้นมาจากชื่อของชายขี้เมาชาวไอริช ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นจอมเจ้าเล่ห์ขี้เหนียวแถมขี้โกงครบสูตรเลยทีเดียว ในวันฮาโลวีนปีหนึ่ง เป็นวันที่ซาตานกำหนดว่าจะเป็นวันตายของแจ็ค ซาตานจึงเดินทางมาหาเขาเพื่อที่จะเอาวิญญาณไปลงนรก ซึ่งขณะนั้นแจ็คกำลังดื่มเหล้าอยู่ จึงขอซาตานว่าดื่มเสร็จแล้วจะไปลงนรกกับซาตาน พอดื่มเสร็จปุ๊บก็ออกอุบายหลอกล่อ ว่าถ้าซาตานมีอิทธิฤทธิ์จริงแล้วล่ะก็ลองแปลงร่างเป็นเหรียญให้ดูหน่อยสิ ซาตานก็หลงเชื่อทำตามคำท้า เมื่อซาตานแปลงร่างเป็นเหรียญแจ็คก็จัดการเก็บเหรียญใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ ซึ่งอยู่ติดกับไม้กางเขน เพื่อไม่ให้ซาตานกลับมาเป็นร่างเดิม ต่อมาเขาก็ยื่นข้อเสนอกับซาตานอีกว่า ถ้าอยากกลับมาสู่ร่างเดิมแล้วก็จะต้องสัญญาว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับตนอีกเป็นเวลา1 ปี ซาตานก็ตกลงอย่างจำใจ 1 ปีผ่านไปซาตานก็กลับมาตามสัญญา คราวนี้แจ็คก็ออกอุบายหลอกอีกครั้ง บอกให้ซาตานปีนต้นไม้เพื่อไปเก็บผลไม้ให้หน่อย เมื่อซาตานสุดซื่อปีนขึ้นไป แจ็คก็จัดการแกะเปลือกไม้เป็นรูปไม้กางเขนทำให้ซาตานไม่สามารถปีนลงมาได้ แล้วแจ็คก็ยื่นเงื่อนไขว่า ถ้าซาตานอยากลงจากต้นไม้ จะต้องสัญญาว่าภายใน10 ปี จะไม่มาเอาวิญญาณของเขาไป ซึ่งซาตานก็จำต้องตกลงให้คำสัญญาอีกจนได้ แต่มนุษย์ทุกคนก็หนีไม่พ้นความตาย แจ็คก็เช่นเดียวกัน แต่เมื่อเขาตายกลับไม่มีที่ไหนยอมรับวิญญาณของเขา สวรรค์ไม่ต้อนรับเขา เพราะเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์ ส่วนนรกก็ไม่ต้องการ เพราะว่าหลอกซาตานเอาไว้ได้ถึงสองครั้งสองครา แจ็คจึงกลายเป็นผีเร่ร่อนอยู่กับความมืดมิดเพียงลำพัง แต่ซาตานก็ยังใจดี โยนถ่านที่ยังไม่มอดให้แจ็คไว้หนึ่งก้อนสำหรับส่องทางในความมืด และเพื่อรักษาถ่านให้ส่องสว่างอยู่นานที่สุด ผีแจ็คก็ได้แกะหัวผักกาดซึ่งเป็นผักหาง่ายในท้องถิ่นให้เป็นรู และใส่ก้อนถ่านลงไป แล้วผีแจ็คกับตะเกียงหัวผักกาดก็ล่องลอยไปตามที่ต่างๆ ซึ่งคนไอริชเรียกผีแจ็คกับตะเกียงว่า Jack of Lantern ภายหลังได้เปลี่ยนเป็น Jack of O'Lantern ด้วยประการฉะนี้เอง ต่อมาคนในไอร์แลนด์และสกอตแลนด์ได้ทำ Jack O'Lantern เอง โดยการแกะสลักหัวมันแก้ว หรือว่ามันฝรั่งให้ดูน่ากลัว แล้ววางไว้ที่ต่างๆ เพื่อให้ผีแจ็คและผีอื่นๆ กลัว และเมื่อชาวอังกฤษเดินทางอพยพไปอยู่อเมริกา ก็ได้นำธรรมเนียมนี้ติดตัวไปด้วย แต่ที่อเมริกานั้นฟักทองหาง่ายกว่า อีกทั้งยังแกะสลักง่ายกว่ามันแก้วกับมันฝรั่งด้วย ผู้คนจึงเปลี่ยนไปใช้ฟักทองแทน โดยเนื้อฟักทองที่คว้านออกมาได้ ก็นำไปทำเป็นพายฟักทองกินในเทศกาลปีนี้โดยปริยาย และนี่ก็คือที่มาที่ไปและประวัติของวันฮาโลวีน ถ้าชอบใจก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน Happy วันฮาโลวีน Day หวังว่าคงไม่เจอผีกันนะครับ <laughs>